กลางดึกคืนหนึ่งในตรอกแคบของเมืองใหญ่ ชายหนุ่มในชุดดำซ่อนใบหน้าใต้ฮู้ด เดินลัดเลาะไปตามเงามืด สายตาของเขาจับจ้องไปที่บ้านสองชั้นหลังหนึ่งที่ดูเงียบสงบ มือของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบอุปกรณ์งัดแงะขึ้นมา งานสุดท้าย เขาพึมพำกับตัวเอง ศรัณ หรือเรในวงการใต้ดิน เป็นหัวขโมยมากฝีมือ เขาทำงานนี้มาตั้งแต่อายุ15แต่คืนนี้เขาตั้งใจจะเลิก ทุกอย่างต้องจบลงหลังจากงานนี้ เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ศรัณแทรกตัวเข้าไปในบ้านอย่างเงียบกริบ แต่เมื่อก้าวผ่านห้องโถง เขาก็ต้องชะงักเมื่อพบกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุราว6 ขวบกำลังกอดตุ๊กตาหมีแน่น ดวงตาของเธอใสแจ๋ว มองตรงมาที่เขา ลุงเป็นใคร เสียงใสถามขึ้น ศรัณยืนนิ่งไม่รู้จะตอบว่าอะไร เขาไม่เคยคิดว่าจะมีเด็กอยู่ในบ้านหลังนี้ หนูอยู่คนเดียวเหรอ เขาเอ่ยถามแทน แม่ออกไปทำงานดึก หนูอยู่กับยาย แต่ยายป่วย หนูเลยต้องตื่นมาดูยาย หัวใจของศรัณกระตุก บ้านนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ไม่ใช่เศรษฐีที่มีเงินถุงเงินถัง แต่เป็นบ้านของคนธรรมดาที่กำลังดิ้นรนต่อสู้ชีวิต เขามองเด็กน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้า ก่อนจะตัดสินใจเดินไปเปิดกระเป๋าที่เตรียมมา แทนที่จะเก็บของมีค่า เขากลับหยิบเงินสดทั้งหมดที่เขามีวางไว้บนโต๊ะข้างเตียงของยาย ลุงแค่ผ่านมา ดูแลยายดีๆนะ เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆ ศรัณเดินหันหลังเดินออกจากบ้าน แต่หัวใจของเขากลับหนักอึ้ง คืนนั้นเขาตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วจริงๆที่เขาจะต้องเปลี่ยนชีวิต ศรัณเดินออกจากบ้านหลังนั้นโดยมีความรู้สึกแปลกๆที่ติดอยู่ในใจ เขาไม่เคยลังเลแบบนี้มาก่อน ทุกครั้งที่ทำงาน เขามักจะจัดการทุกอย่างให้เสร็จแล้วจากไปโดยไม่เหลียวหลัง แต่คืนนี้เด็กหญิงคนนั้นทำให้บางอย่างในตัวเขาสั่นคลอน ฉันกำลังทำบ้าอะไรอยู่ เขาเดินไปตามซอยแคบ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นซีเมนต์เบาๆ แต่ในหัวกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ลุงเป็นคนดีหรือเปล่า ศรัณถอนหายใจแรง ขณะที่กำลังเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ เสียงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าก็ดังขึ้น ว่าไง เขารับสาย น้ำเสียงขุ่นเล็กน้อย เรียบร้อยไหม ปลายสายเป็นเสียงของตง หัวหน้าแก๊งที่เขาทำงานให้ ไม่ ฉันไม่ทำ ศรัณย์ตอบสั้นๆ ว่าไงนะ เสียงตรงเข้มขึ้นทันที นี่แกคิดจะถอนตัวงั้นเหรอ ใช่ ฉันจะเลิก โถ่เว้ย แกคิดว่ามันง่ายนักเหรอ แกเป็นหนี้ฉันอยู่นะโว้ย งานนี้ถ้าแกไม่ทำ แกเตรียมตัวเจอปัญหาได้เลย ศรัณย์เม้มปากแน่น หนี้ที่ตรงพูดถึงไม่ใช่เงิน แต่เป็นหนี้บุญคุณ เมื่อหลายปีก่อน ตรงเคยช่วยเขาจากการถูกตำรวจจับ และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาต้องทำงานให้แก๊งนี้มาตลอด แต่ตอนนี้เขาไม่อยากกลับไปเส้นทางเดิมอีกแล้ว แกจะทำยังไงก็เรื่องของแก แต่ฉันจะเลิก ศรัณย์กดตัดสายก่อนที่ตรงจะพูดอะไรต่อ แล้วโยนโทรศัพท์ลงคลองข้างทาง ฉันต้องเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ศรัณย์ใช้เวลาหลายวันจากนั้นพยายามหางานที่สุจริต แต่ไม่มีใครอยากจ้างอดีตนักโทษลับๆอย่างเขา เขาเดินออกจากโรงงาน ร้านอาหาร และไซต์ก่อสร้าง ทุกครั้งที่กรอกใบสมัคร คำถามเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมก็เหมือนกำแพงที่ขวางทางเขา คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆ รู้สึกหมดหวังเต็มที ขณะที่กำลังคิดว่าควรทำอย่างไรต่อ เสียงเด็กผู้หญิงคุ้นหูดังขึ้น คุณลุง ศรัณย์หันไปมอง เห็นเด็กหญิงจากคืนนั้นยิ้มให้เขา ข้างๆมีสาวอายุราว30 ปี ใบหน้าซีดเซียวแต่มีรอยยิ้มอบอุ่น นี่ลุงใจดีที่หนูเล่าให้แม่ฟังค่ะ เด็กหญิงพูดพลางชี้มาที่เขา หญิงสาวมองเขาอย่างสงสัย คุณคือ ศรัณย์ลังเลก่อนจะตอบ แค่คนเดินผ่านมา ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับเงินที่คุณให้ในคืนนั้น มันช่วยพาฉันไปหาหมอ และช่วยซื้อยาให้แม่ของฉันได้ ศรัณย์เงียบไป สายตาจ้องมองที่หญิงสาวตัวเล็ก ความรู้สึกบางอย่างแทรกเข้ามาในหัวใจ เด็กหญิงยิ้มให้เขาก่อนจะพูดขึ้น ลุงกำลังหางานอยู่เหรอคะ ศรัณย์พยักหน้าเบาๆ หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาอย่างลังเล ถ้าคุณไม่รังเกียจ ร้านเบเกอรี่ที่ฉันทำงานกำลังหาคนช่วยงานอยู่ คุณสนใจไหม ศรัณย์ตกใจไปชั่วขณะ ไม่คิดว่าจะมีใครหยิบยื่นโอกาสให้เขาแบบนี้ เขามองหญิงสาวตรงหน้าแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ผมสนใจครับ วันแรกของการทำงานในร้านเบเกอรี่ ศรัณรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย คนในร้านมองเขาแปลกๆ โดยเฉพาะหัวหน้าพ่อครัวที่ชื่อลุงดำ ไอ้หนุ่ม แกเคยทำงานพวกนี้มาก่อนไหม ลุงดำถามพลางจ้องเขม็ง ไม่เคยครับ ศรัณตอบตามตรง งั้นก็ไปล้างจานก่อน ศรัณไม่ปริปากบ่น เขาก้มหน้าก้มตาล้างจาน ถูพื้น และทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย วันแล้ววันเล่า เขาพยายามพิสูจน์ตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงดำเดินเข้ามาหาเขาและยื่นถุงแป้งให้ ลองนวดแป้งดูสิ ศรัณมองถุงแป้งในมือ ก่อนจะค่อยๆเทลงบนโต๊ะ แล้วเริ่มนวดตามที่ลุงดำสอน แม้มันไม่ง่าย แต่เขาก็พยายามเต็มที่ หลังจากผ่านไป2 เดือน ศรัณเริ่มทำแป้งขนมปังได้เอง ลูกค้าหลายคนชื่นชอบรสชาติของมัน และเขาก็เริ่มรู้สึกว่านี่อาจเป็นสิ่งที่เขาตามหามาตลอด ชีวิตที่ไม่ต้องหลบซ่อน ชีวิตที่ได้ใช้สองมือทำงานสุจริต แต่แม้ว่าเขาจะเดินออกมาจากโลกใบเดิมแล้ว ตงกลับไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆ คืนหนึ่งหลังจากร้านปิด ศรัณเดินกลับบ้านเพียงลำพัง จู่ๆ เสียงรถจักรยานยนต์ก็ดังขึ้นทางด้านหลัง ก่อนจะมีใครบางคนตะโกนเรียกเขา เร่ แกคิดว่าแกจะหนีพ้นเหรอ ศรัณหันไปเห็นตงยืนอยู่ พร้อมกับลูกน้องสองคนที่ทำท่าทางขึงขัง ฉันไม่อยากมีปัญหา เขาพูดเสียงเรียบ แต่มันสายไปแล้วว่ะ ตงเดินเข้ามาใกล้ แกเป็นหนี้ฉัน แกต้องกลับมาทำงาน ศรัณกำหมัดแน่น ฉันชดใช้ให้แกมามากพอแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ ตงแสยะยิ้ม งั้นก็เลือกเอา ถ้าไม่อยากกลับมา ก็จ่ายค่าตัวแกมาแทน ศรัณรู้ดีว่าตงไม่มีทางยอมง่ายๆ แต่เขาจะไม่กลับไปเป็นโจรอีก เขาหันไปมองรอบๆถนนที่เงียบสงัด ก่อนจะตัดสินใจบางอย่าง ถ้าแกอยากได้เงิน เขาสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะพูดต่อ เอาไปจากฉันตอนนี้เลย ตงจ้องหน้าเขาด้วยรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียม ก่อนจะพยักหน้าให้ลูกน้องสองคนขยับเข้ามาใกล้ ศรัณรู้ดี ถ้าหากเขายอมให้พวกมันลากไป คืนนี้คงไม่มีทางได้กลับมาและใช้ชีวิตของเขาเองอีก เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบซองเงินเดือนที่เพิ่งได้รับจากร้านเบเกอรี่ออกมา แล้วโยนมันลงที่พื้นตรงหน้าตง นี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันมี ตงก้มมองซองแล้วหัวเราะเยาะ แค่เศษเงินนี่จะพอเหรอวะ แกติดหนี้ฉันมากกว่านี้เยอะ ฉันไม่ติดหนี้แกอีกแล้ว ศรัณพูดอย่างหนักแน่น แกอาจจะเคยช่วยฉัน แต่นั่นเป็นทางเลือกของแก ฉันใช้ชีวิตของฉันมาตลอด และตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะเลือกเอง ตงกัดฟันแน่น แววตาเต็มไปด้วยความโกรธ นี่แกคิดว่าพูดแบบนี้และฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆเหรอ เขาพยักหน้าให้ลูกน้องสองคนพุ่งเข้ามา ศรัณเตรียมตัวรับการโจมตี แต่ก่อนที่พวกมันจะเข้าถึงตัวเขา เสียงหวอของตำรวจก็ดังขึ้นจากหัวมุมถนน ตงกับลูกน้องหันควับไปมอง สีหน้าของพวกมันเปลี่ยนไปทันที บ้าชิบ มีคนแจ้งตำรวจ ไฟหน้ารถตำรวจส่องสว่างไปทั่วซอย ตงสบถเสียงดัง ก่อนจะรีบกระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์พร้อมกับลูกน้อง แล้วเร่งเครื่องหนีไป ศรัณยืนอยู่ที่เดิม มองแสงไฟแดงน้ำเงินกระพริบวูบวาบ ตำรวจสองนายลงจากรถ หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาหาเขา คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ศรัณส่ายหน้า ผมไม่เป็นอะไร คุณรู้จักคนพวกนั้นไหม เขาหยุดคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบ เคยรู้จัก แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับ ตำรวจพยักหน้า มีคนแถวนี้แจ้งว่าเห็นพวกนั้นขับรถมาป้วนเปี้ยนแถวนี้บ่อยๆ คุณโชคดีมากที่เราอยู่ใกล้ๆ ศรัณถอนหายใจ เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนแจ้งตำรวจ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เขาเป็นหนี้บุญคุณคนคนนั้น วันต่อมา ศรัณกลับไปทำงานที่ร้านเบเกอรี่ เขาทำงานเหมือนเดิมทุกวัน แต่คราวนี้ลุงดำมองเขาอย่างต่างออกไป เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง ลุงดำถามเสียงเรียบ ศรัณเงยหน้าขึ้นมอง รู้แล้วว่าผมหนีอดีตไม่ได้ แต่ผมเลือกที่จะไม่กลับไป ลุงดำพยักหน้า ดี แกทำได้ ศรัณเริ่มทำขนมต่อ แต่แล้วเสียงเล็กๆก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ลุงใจดี เขาหันไปมอง เห็นเด็กหญิงคนนั้นยืนยิ้มแป้นอยู่หน้าเคาน์เตอร์พร้อมกับแม่ของเธอ หญิงสาวเดินเข้ามาหาเขา ฉันได้ยินเรื่องของคุณเมื่อคืน คุณปลอดภัยดีใช่ไหม ศรัณพยักหน้า ครับ ผมไม่เป็นไร เด็กหญิงยิ้ม ลุงเป็นคนดีจริงๆใช่ไหม ศรัณนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มออกมาเล็กๆ ใช่ ลุงเป็นคนดีแล้ว เวลาผ่านไป ศรัณกลายเป็นพนักงานหลักของร้านเบเกอรี่ เขาเริ่มเรียนรู้สูตรขนมใหม่ๆ และพยายามพัฒนาฝีมือ เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ตงและแก๊งหายไปจากชีวิตของเขา ศรัณไม่รู้ว่าพวกมันจะกลับมาอีกไหม แต่เขาไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าทางที่เขาเลือกคือทางที่ถูกต้อง และในที่สุด ศรัณก็ได้เป็นอิสระจากอดีตของตัวเอง